วันนี้แอลมันบอกพ่อว่าอากาศร้อนจังเลยพ่อเออ วันนี้น้องอยากไปกินปุ๋ยหิมะกันว่า พ่อเอกก็เลยสตาร์ทรถบิดน้องบลูมาที่นี้เลยครับ หลังโรงเรียนวีระนาถเขานะครับ อยู่แก่ตึงพร้อมไป บรรยากาศน่านั่งครับ บอกเลยมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแม่ปอยเขาไปสั่งปุ๋ยหิมะอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้น้ำแข็งปุ๋ยหิมะเข้ามาแล้วนะครับ แต่บ้านผมเรียกน้ำแข็งฉ่ำ แต่พอเรามาในเมืองเราเรียกปุ๋ยหิมะ เราเป็นอินเตอร์สักนิดครับ ที่จริงก็น้ำแข็งฉ่ำบ้านเรานี่แหละ โอเคครับ นี่แอลเริ่มอยากกินแล้ว น้ำลายย้อยแล้วว่ะ ชิมก่อนแอลว่าชิมก่อน รสชาติหรอยไหมแอล แอลชิมแล้วนะครับ ชิมแล้วตอนนี้ ว้า กินเลยกินเลย แสดงว่าหรอย เอาลูกสาวพ่อล้อเล่นขว้างเลย นี่คำที่สองแล้วนะครับตอนนี้ แอลชอบใจครับชอบใจ ร้อนๆ พันนี้ได้ของเย็นๆ แล้วหรอยแอลว่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากกินน้ำแข็งฉ่ำ เอ้ย ปุ๋ยหิมะหรอยๆ อย่าลืมแวะกันมากินกันได้ครับผม อยู่ก่อนอีถึงป้อม ทางไปดนหลังเขานะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube Look Lin Studio ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เพจนายอินดี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม